นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราต้องขอบคุณท่านผอ.มากที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ธุรกิจติดดาว
ฉลองส่งท้ายปี Home Electric New Year Grand Sale LED TV 55 นิ้วไม่ถึง 30,000 เครื่องปรับอากาศ 12,000 BTU ไม่ถึง 14,000 พร้อมหลากโปรโมชั่นสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ฉลองพร้อมกัน 27 พฤศจิกายน ถึง 7 ธันวาคมนี้ที่ชั้น 1 Center Court Fashion Island
กินข้าวกับอะไรดีนะ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ น้ำพริกปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว อร่อยได้รสชาติน้ำพริกแท้แบบไทย อร่อย ฝากชิมด้วยนะคะ
เรื่องใหญ่
เรื่องแปลก เรื่องเล่า
เรื่องใหม่
เพราะทุกเรื่องสำคัญกับคุณ
เมาส์ข่าวเด่นจากทุกสนาม
ในสนามเป้าเมาส์ข่าวทุก 6 โมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์
แล้วพบกันนะคะ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
024669955
ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจัดงาน SCB_FTI Factory Outlet ครั้งที่ 12 ณ หอประชุมมหิศรธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ เพื่อส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการ SME ของไทย ได้ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์และช่วยเหลือผู้บริโภค ให้สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ในราคามิตรภาพ โดยมีผู้ประกอบการเข้าร่วมงานในครั้งนี้มากกว่า 200 ร้านค้า
ทางด้านฝั่ง SME เนี่ยผมคิดว่าแบบธนาคารไทยพาณิชย์ไม่ใช่เป็นเฉพาะสถาบันการเงินที่ให้เฉพาะสินเชื่อเรามีวิธีให้ครบวงจรดีกว่านะฮะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะฮะหรือระบบต่างๆเพื่อไปช่วยในการพัฒนาธุรกิจนะครับการสร้างเครือข่ายนะฮะหรืออย่างการสร้างที่ให้โอกาสที่มีให้คนออกมาแบบวันนี้นะฮะที่ร่วมกับสภาอุตสาหกรรม
ธุรกิจติดดาว